ได้ค่ะ
บอกวันที่1บ่ล่ะ
1 ธันวาคมครับ
1 ธันวาค่ะ ก็น้อยสิซื้อสามตัวเด้อค่ะนี่
การกะเอาไปทางใด
เนี่ยผมจะลองคน
อืม
อาจารย์เพิ่นเอามาให้
พระอาจารย์มาให้บ่
เออ เธอได้บุญห้านี่
ท้ายก็คือบุญ ท้ายก็คือคนที่ไปเกี่ยวพระครูผู้เดียวเท่าแล้ว เสียพระครูเท่าแล้วมันจะคิดนึง
อืม
ค่ะ อีหยังเกาะ
อันที่พากันขึ้นไปพุ่นว่าหาบ่ได้ไปน้ำกันสิไปกีบพระครูเขาแล้วผู้เดียวเอาแม่พี่อยู่ในที่มีอยู่
กินกินสิได้ถือเลข
เอาแตะมือหน่อยอาจารย์
เอาตัวมือ
เนี่ย เอาออกไหม
โอ้ยโชคจะเฮ็ดไปทั่วเลยทายาทนี่ คือกากาศแล้วก็วัดเนี่ย
มีอหย่างบ่
จะแม่นรางวัลใหญ่วะ
โชคเอ้ย
ยองนี่เด้อเนี่ย
หยองหยองหยอง หลักร้อยมันท่านได้คิดอยู่
หลักร้อยเขาสูงวัดมาจ้ะ
เขาสูงวดวะ เลขแตกที่เลขงวดนี่
แล้วรอยเด่นยังครับอาจารย์
เด่นทั้งหลักร้อยทั้งหลักหน่วยเอง
แม่น
เลขแตกเลย สิออกเรือดำน้ำพะเนี่ยประยุทธ์อีกบ่ ล่าง เลขหน่อยก็เบา ซ้ำนี่แหละ
ท่านผู้ชมคะ อันนี้ก็เป็นเลขสูตรนะคะ ที่พระอาจารย์ท่านทำให้นะคะ งวดที่แล้วก็ท่านบอกว่า3ตัวนะคะ เข้าตรงๆคือ661นะคะ เด่นบน6นะคะ ล่างก็คือเด่น4นะคะ บนเด่น6ล่างเด่น4นะคะ งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าตรงๆ3ตัวนะคะ เดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมก็มาฟังความฝันของพระอาจารย์นะคะ
วันหัน
พระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ได้ฝันมานานแล้วฝันดีแบบนี้นะคะ ก็เลย เล่าให้ช่องเจ๊ตังฟังนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมมาฟังความฝันของพระอาจารย์นะคะ ว่าตัวเลขกับ
หางวด
เลขคำนวณนะคะ สูตรคำนวณ จะตรงกันไหมนะคะ จะเข้ากันไหมนะคะ เท่าที่พระอาจารย์ท่านพูดก็ คิดว่าตัวเลขสูตรคำนวณแล้วก็ความฝันนี่ตรงกัน ท่านคิดว่าเป็นตัวเลขที่จะมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวยังไงเจ๊ตัง จะ ถามพระอาจารย์นะคะ ว่าพระอาจารย์ท่านฝันดีไหมนะคะ งวดวันที่1ธันวาคม พ.ศ. 2563 เนาะ อันนี้ของพระอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับใครที่พลาดในงวดเมื่อกี้นี้นะคะ หรือว่าใครที่โชคดีก็ให้ทักทายคอมเมนต์มาด้วยนะคะสำหรับใครที่บอกให้ เจ๊ตังมาตาม กับพระอาจารย์นะคะ วันนี้ก็มาแล้วนะ มาแบบ ตั้งใจมาที่สุดเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าคงจะได้ตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่1ธันวาคมนี้นะคะ บนนะคะเด่น9 7 9 8 9 9 9 นะคะ ล่าง เด่นล่าง ยังมี6เหมือนเดิมนะคะ เด่นล่างนะคะ 7 6 8 6 9 6 7 6 8 6 แล้วก็96นะคะ ส่วนหลักร้อยนะคะ ส่วนหลักร้อยนะคะ เด่นหลักร้อยนะคะ เด่นหลักร้อยงวดนี้ก็ เด่น9นะคะ เด่น9 9 7 9 9 7 9 9 8 9 9 8 9 9 9 9 9 9 9 ค่ะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะสำหรับใครที่
ฝันดีดีขึ้น
ติดตามมานะคะ
ขึ้นฝันดีดี
ฝันดีแล้วอาจารย์ <laughs> ฝันยังเนาะค่ะว่าให้ฟังเนี่ย
ฝัน ว่าล่อเขาก็ ย้ายว่าปลูกต้นไม้อยู่ในวัดป่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ ราชินี
ยายสิไปเฮ็ดน้ำ
ว่า มาปลูกต้นไม้ ในวัดป่าเนี่ย กับ ลูกน้องเต็มองครักษ์เพิ่น มาได้มาสาธิตนี่หยังแล้วการปลูกต้นไม้ให้ฟังอยู่ เฮ็ดไปนำเพิ่นน่ะว่า ได้แม่นมาอย่างดีพุ่น
อืม
มันฝันมันดีว่า พอดีเฮ็ดเบิ่งสูตรแล้วก็ได้ฝันนะ
อ๋อ เลขสิบ่มี8มี9บ่
บ่ได้ยิน
มันก็สิว่าเข้ากันอยู่
อืมเข้ากับสูตรติ
เด็กสิมาสูงบ่คะอาจารย์
มาสูงเนี่ย
คิดว่ามาสูงนะคะฝันเห็นอัน
มันเห็นในหลวง
ในหลวงนะคะ
โดนเราบ่ได้ฝันเห็น เป็น10 ปีแล้ว แต่กี้ฝันเห็นอยู่เลย
ในรอบ10 ปีบ่ค่ะฝันเห็นเพิ่นนี่
มันจะฝันเห็น
ค่ะ
เป็น10 ปี
โอ้ ฝันดีเนาะค่ะพระอาจารย์
ฝันดีนี่มันขึ้น
ค่ะ
อันนี้ผมตี8กับ9นะผมตี8 9เลยแล้วตีง่ายๆเลย
ตีง่ายเลยแล้ว
แม่นอยู่ค่ะมันต้องเป็นเลขสูงเนาะค่ะเนาะ
ฟันธงเลย
ฝันเห็นเพิ่นคือตีเป็นเลขสูงแล้ว
ฝันต่องวดแต่เก่า
แม่นอยู่เด้
ตีได้ก็ได้เลยดอก
พระอาจารย์ตีความฝันตัวใดหั่นนี่ค่ะ
89แล้ว
89
ก็คิดว่าน่าสิมีอยู่ครับอาจารย์ ผมคิดว่าน่าสิมีอยู่
89ง่ายก็สิ88 86ไปซั่นตั่ว
อืม เพิ่นมานำกัน
มันมานำกัน
เห็นบ่ยายหวังเราฝันว่าพระเจ้าแผ่นดินมาดำนาซอย มากับพระราชินี ออก89นั่นล่ะ
เนาะ
89 98เลยมาเต็มๆเลย
ไปบ่ได้ยินเสียง
มานำกันนี่ สองเฒ่า
ผมว่าสิถามไปถามยายบินอยู่ยายบิน คันยายบินฝันเห็นอาจารย์นี่มันสิเป็น7นะ ใกล้ๆมื้อสิไปถามยายบินอยู่ดอก
จั่งใดบุนี่ฝันเห็นบ่ซุมื้อ
เมื่อเพิ่นฝันเห็นสองเที่ยออกสองเที่ยที่7
เออ
เที่ยหนึงก็72 72กับ77เนาะ เพิ่น
นะจังว่ามันเข้ากันกับเลขสูตรพอดีล่ะความฝัน
ค่ะ ความฝันก็เลขสูตรเลยเนาะค่ะ
บัดทีนี้ เลขสูตรก็ได้
แต่ว่ามันสิขายบ่ซั่นล่ะ89
ย้านบ่ได้ซื้ออยู่ติ ย้านได้นั่งเบิ่ง
ย่านว่า ย่านว่าปลายปีแล้วมันเลขสูงมันจากนี่เนาะย่านเพิ่นอั้นเนาะ
แต่ว่า 64พวก64
คือบ่ว่า
63นะพอสิอันพศ
อืม
ใช่
งานออก46สิอัน64อยู่บ่
อันนี้เราเขา เอาเฮ็ดสูตรแล้วเอาคือยังฝันเกี่ยว พ่อใหญ่จังซี่วะ ตะเกียน อยู่เทิงภูสร้างแกน ฝันเห็นเฒ่า8 9ไว้นะ คน บ่แม่นแถวคำม่วงเขา ถือมันมันเตือน
อืม
โยมหมู่ถากเอาไปเสี่ยง โอ้ยบ่ต้องเสี่ยงก็ย้านเราเดี๋ยวเพิ่นก็ลงภูดีเหรอพูดแล้วฮอดเชียงรายคักนะ
โอ้เที่ยวคุณที่ เที่ยวไปเชียงราย
ขึ้นเชียงรายไว้แล้ว
เจ้าของอาจารย์มันก็เข้ามาตลอด ช่วงเข้ามาตลอดเลย
สูตรของเขาอยู่สูตร
ห้าน้อยกับเขาดีๆเนาะค่ะพระอาจารย์
ลงบ่หมดซื่อๆเอาให้แต่ละเที่ย ว่ามันหันเลยลงถึงตัวกันอันนี้มันผันบ่มีตัวกัน
ปกติพระอาจารย์ให้จักคู่ค่ะ
ให้ซ้ำนี่ล่ะ
ให้ซ้ำนี่บ่แต่บางจริงมีหลายกว่านี้บ่
บ่แล้วมีซ้ำนี่ล่ะ
โอ้
นอกจากสิมีตัวกันเข้ามาจังค่อยสิเพิ่มมันเนาะ
แม่น
อืม
มันบวกลบคูณหารมันลง10จังซี่นะมันจังสิมีหลายตัว
ครับ อืม
อันนี้มันลงจังซั่นเลยเนาะ ให้ฟันธงอยู่ในหันนั่น
ฟันตัวใดค่ะ
86กับ89น่ะ
86กับ89
9กับ6ตัวเดียวกัน
แม่น
หันหัวตีลังกา
แต่ว่านั่น เด่นล่างนั่นยังบ่ทันได้ผิดนี่
บ่ทัน
หลักร้อยนี่บ่ทันได้ผิดจักเทื่อ
เด่นล่างบ่ทันได้ผิด
ค่ะ มีตองเก้าพร้อมเด้องวดนี้พระอาจารย์ <laughs> ให้ตองเก้านำมาเลขมาสูงแน่ๆคิดว่าอาจารย์มั่นใจเลขสูงงวดนี้นะคะ
มันก็สิบ่ เลขเรือดำน้ำไม่ประยุทธ์อีกบ่เนาะ
เลขมาสูงนะคะเนาะ
ที่สูงอยู่นะท้ายปีละ ถึงเพิ่นว่าอีหยังดาวมันย้าย
ครับสิแม่นอยู่ดาว
ดาวย้ายว่าวันที่14
ผมก็เลยบ่ค่อยถูกดาว
ดาวพฤหัสย้าย
แทนที่สิได้ก็บ่ได้ อยู่จ้อๆนี่เอาบ่ได้
เขา โหราศาสตร์เขาฟันธงพวกที่สิมีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งได้คือพวกเกิดเดือนตุลาราศีตุลนะ
เฮาบ่แม่นเดือนตุลาเฮาก็ต้องหาแนวทาง
นั่งน้ำก้นซุ่มเดือนตุลาทนแล้วมันสิได้นะ
<laughs> ต้องจดแนวทางไว้แล้วอันนี้ซะก่อน <laughs> พิจารณาคักๆเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีดวงนำเขาบัดนี้
ลงไว้เลย
ค่ะ สรุปพระอาจารย์ฝันดีด้วยค่ะท่านผู้ชมงวดนี้คงจะเป็นตัวเลขโชคลาภแน่นอนงวดเมื่อกี้ เข้ามาเต็มๆเลย661ใครถูกให้คอมเมนต์ด้วยนะคะใครถูกคอมเมนต์ด้วย ใครมีโชคลาภก็ ทำบุญนะคะ มาทำบุญที่วัดป่านะคะกับพระอาจารย์ก็ได้ ตอนนี้กำลังเอ็ดหยังอยู่บ่คะพระอาจารย์มีก่อสร้างค่ะนี่
เทพฟุตบาทอ้อมศาลา
กำลังจะเทฟุตบาทสร้าง รอบศาลาบ่ค่ะ
รอบศาลานี่
บริเวณทางเท้าใช่ไหมคะ บริเวณทางเท้านะคะรอบศาลาถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญด้วยก็ทักทายแอดไลน์เจ๊ตังมาได้นะคะ 0852470047